สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ลิเวอร์พูลจริงจังดินกอนซาโล อินาซิโอหลังข้อมูลเปิดเผยว่าทีมงานแมวมองของลิเวอร์พูลได้ลงทะเบียนเข้าชมของสปอร์ติ้งลิสบอนในวันเสาร์นี้เรียบร้อยแล้วสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวล่าสุดว่า ในตอนนี้ทีมของพวกเรานั้นกำลังมีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากในการเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้โดยเป้าหมายที่ทางลิเวอร์พูลเล็งเอาไว้และอยากได้ตัวมาร่วมทีมเป็นอย่างมากนั่นก็คืออกอนซาโล อินาซิโอกองหลังในวัย ยี่สิบสอง ปีจากสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนแต่ถึงอย่างนั้น ก็ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลนั้นจะไม่ใช่ทีมเดียวที่กำลังให้ความสนใจในตัวของกองหลังทีมชาติโปรตุเกสรายนี้โดยล่าสุดได้มีรายงานออกมาจากทางด้านของอาเบลสื่อที่มีความน่าเชื่อถือของโปรตุเกสได้ออกมาให้ข่าวเชื่อมโยงว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูล เป็นหนึ่งในทีมที่มีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่อยากจะได้ตัวกอนซาโล อินาซิโลเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์เป็นอย่างมากและสิ่งที่สามารถยืนยันในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือทางลิเวอร์พูลนั้นได้ลงทะเบียนส่งทีมงานแมวมองของพวกเขาเข้าชมเกมคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนพบเบนฟิก้าในวันเสาร์นี้แน่นอนว่า นอกจากลิเวอร์พูลแล้ว ก็ยังมีทีมงานแมวมองจากสโมสรชื่อดังของยุโรปทีมอื่นๆอย่าง งอรอัลมาดริดลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็ลงทะเบียนเข้าชมเกมที่สนามเอสตาดิโอดาลุสแห่งนี้กันอย่างคับคั่งแน่นอนว่าทีมงานแมวมองจากสโมสรชื่อดังเหล่านี้ พวกเขาลงทะเบียน เพื่อเข้าชมฟอร์มการเล่นของกอนซาโล อินาซิโอหลังมีความเป็นไปได้ว่าทางสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นน่าจะขายกองหลังรายนี้ออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้อย่างแน่นอนและการย้ายทีมในครั้งนี้น่าจะเป็นการย้ายทีมที่มีค่าตัวมหาศาลและไม่แน่ว่าอาจจะเป็นการทำลายสถิติผู้เล่นตำแหน่งกองหลังที่แพงที่สุดในโลกก็มีความเป็นไปได้ที่สูงพอสมควรเลยทีเดียวว่าแม้ว่าราคากลางในดินการย้ายทีมครั้งนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์แต่ก็เชื่อว่าค่าตัวในการย้ายทีมในครั้งนี้น่าจะสูง งอกว่านั้นและอาจจะพุ่งไปแต่ระดับ แปดสิบ ล้านปอนด์ได้แบบสบายๆ โดยทางสื่อจากโปรตุเกสรายนี้มองว่าเรอัลมาดริดนั้น กำลังก้าวขึ้นมาเป็นทีมขึ้นนำในดินนี้แม้ว่าจะเป็นทีมที่มาทีหลังคนอื่นเขาก็ตามทีนั่นก็เพราะว่ากอนซาโล อินาซิโอนั้นมีความต้องงอการที่จะเดินตามรอยเท้าของลุยฟิโก้และคริสเตียโนโรนัลโดในการก้าวไปสร้างชื่อเสียงงอในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบินเหมือนกับตำนานทีมชาติโปรตุเกสทั้งสองคนแม้ว่าไหนตอนนี้ลิเวอร์พูลจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ทางอินาซิโอนั้นแสดงความสนใจและตกเป็นข่าวเชื่อมโยงมาอย่างยาวนานแต่ลิเวอร์พูลนั้น ก็ต้องมารอลุ้นว่าเรอัลมาดริด จะยื่นข้อเสน อันในดีลนี้อย่างจริงจังหรือไม่ เพราะถ้าหากทางเรอัลมาดริดไม่ยื่นแล้ว และก็ลิเวอร์พูล ก็ยังคงเป็นทีมที่มีโอกาสที่ดีในดีลนี้รวมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นักข่าวชาวบราซิลยืนยันอังเดรอยากย้ายร่วมทีมลิเวอร์พูล แต่เหตุผลสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลกำลังจะถอนตัวจากดีลนี้เพราะไม่กล้าสู้ค่าตัวอัปเดตข่าวใหญ่ประจำวันนี้เกี่ยวกับข่าวความเคลื่อนไหวในดีลการย้ายทีมของอังเดรกองกลางจากฟลูมิเนนเซ่หลังมีรายงานออกมาว่าแท้ที่จริงแล้วนั้นอังเดรมีความฝันและต้องการที่อยากจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากแต่เป็นลิเวอร์พูลเองมากกว่าที่ไม่กล้าทุ่มค่าตัวสำหรับดีลนี้และพยายามที่จะขู่ฟลูมิเนเซ่ให้ยอมลดราคาค่าตัวลงมาตามที่พวกเขาต้องการเพราะถ้าไม่ลดราคาลงมาลิเวอร์พูลก็จะทำการถอนตัวจากดีลนี้ในทันทีทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองสโมสรต่างพูดคุยกันเป็นอย่างดีแล้วว่าจะมีการชี้อาขายร่วมกันในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้โดยเมื่อวานนี้ทางด้านของเดวิดลินสายข่าวชื่อดังจาก This is Anfield ได้ออกมาให้ข่าวว่า ในตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่ได้วางแผนที่จริงจังและเตรียมข้อเสนอสำหรับการพิจารณาคว้าตัว อังเดรเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้แต่อย่างใด ซึ่งนั่นทำให้มีความเป็นไปได้ว่าลิเวอร์พูล อาจจะไม่มีการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมตามที่ตั้งใจเอาไว้ในตอนแรกอีกต่อไปแล้ว และดีลนี้อาจจะจบสิ้นลงก่อนที่ตลาดซื้อขายจะเปิดทำการเสียอีกแต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นทางด้านของอิมานูเอล ลูอิสนักข่าวชื่อดังจาก ยู เอ บราซิลได้ออกมารายงานข่าวว่า ในตอนนี้สโมสรฟูแล่มคือทีมตัวเต็งที่แข็งแกร่งที่สุดที่จะเซ็นสัญญากับอังเดรให้ไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ในขณะเดียวกันนักข่าวรายนี้ก็ยังอ้างว่าทีมหงส์แดงนั้นได้ย้ายความสนใจไปที่เป้าหมายรายอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แต่สำหรับในวันนี้สถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนั่น เพราะมีคำยืนยันว่าอังเดรนั้นมีความต้องการที่อยากจะย้ายไปค้าแข้งก่อ ฮับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเพราะว่าตัวของเขานั้นชื่นชอบในตัวของเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่อาจทำให้ความต้องการในการย้ายทีมของอังเดรไม่สมหวังนั่นก็คือฟลูมิเนเซ่ต้องการขายอังเดรในราคาค่าฉีกสัญญาที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ แต่ทางลิเวอร์พูลอยากได้ราคาที่ถูกกว่านั้น โดยช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเคยยื่นข้อเสนอจำนวน ยี่สิบหก ล้านปอนด์มาที่ฟลูมิเนเซ่แต่ก็ถูกตอบปฏิเสธกลับไป และในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้มีข่าวว่าลิเวอร์พูลจะยอมจ่ายค่าตัวในดีลนี้เพียงแค่ สามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ทางฟลูมิเนเซ่ไม่อาจยอมรับได้ในขณะที่สโมสรฟูแล่มนั้นยินดีที่จะจ่ายค่าตัวที่มากกว่าลิเวอร์พูลนั่นจึงทำให้ฟูแล่มกำลังกลายเป็นทีมขึ้นนำในดีลนี้แต่อย่างไรก็ตามนักข่าวชาวบราซิลรายนี้ยืนยันว่าลิเวอร์พูล จะประสบความสำเร็จในดีลนี้อย่างแน่นอน ถ้าหากพวกเขายอมจ่ายค่าตัวในดีลนี้ที่จำนวน สามสิบห้า ล้านปอนด์บวกกับ add-on ส่วนเสริมอีก ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะทำให้ทางฟลูมิเนนเซ่ยอมปล่อยตัวอังเดรออกจากทีมแบบไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลจะยอมเพิ่มเงินค่าตัวในดีลนี้ตามที่ทางฟลูมิเนเซ่ต้องการหรือไม่ก็เท่านั้นเอง นั่นเพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเลือกทางที่ขู่ว่าจะถอนตัวจากดีลนี้ถ้าหากฟลูมิเนเซ่ไม่ยอมลดราคาและตัวเขาก็เชื่อว่าถ้าลิเวอร์พูล จะเอาแบบนี้จริงๆแล้ว แล้วก็ทางฟลูมิเนเซ่ก็คงจะไม่ง้อลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนเพราะตอนนี้ก็มีหลายสโมสรที่พร้อมจะจ่ายค่าตัวในดีลนี้ที่มากกว่าลิเวอร์พูลด้วยกันทั้งนั้น โรแบร์โต เฟอร์มิโนยืนยันโมซาลาห์และซาดิโอมาเน่นั้น ไม่เคยเป็นเพื่อนรักกันและที่เห็นพวกเขาสนิทกันในสนามคือการทำตามหน้าที่เท่านั้นโรแบร์โต เฟอร์มิโนอดีตกองหน้าหมายเลขเก้าของลิเวอร์พูลได้ออกมาแฉความลับในรั้วแอนฟิลด์ผ่านทางหนังสือเล่มล่าสุดของเขาว่าในความเป็นจริงแล้วนั้นโมซาลาห์กับซาดิโอมาเน่นั้นไม่ใช่เพื่อนรักกันตามที่แฟนบอลจำนวนมากคาดคิดและมันเป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามเลยด้วยซ้ำเพราะในความเป็นจริงแล้วทั้งสองคนนี้ไม่สนิทอะไรกันเลยและที่เห็นพวกเขาสามัคคีกันในสนามและดีใจร่วมกันในบางคอน ครั้งนั้นเป็นเพียงแค่ทำตามหน้าที่การงานของพวกเขาเท่านั้น โดยโรแบร์โต เฟอร์มิโนได้เขียนเรื่องนี้ลงในหนังสือเล่มใหม่ของเขาที่มีชื่อว่าไซเซเนีย My Liverpool Year โดยตัวของเขานั้นได้พูดถึงการเป็นเพื่อนกันของโมซาลาห์กับซาดิโอมาเน่ว่าเป็นมิตรภาพจอมปลอม และสิ่งที่ผมมั่นใจที่สุดว่าทั้งสองนี้ไม่ถูกกันนั่นก็คือเกมที่ลิเวอร์พูลพบกับเบอร์ลี่ในปี สองพันสิบเก้า ที่ตอนนั้นมาเน่โกรธโมซาลาห์เป็นอย่างมากที่ไม่ยอมส่งบอลให้กับเขาจากนั้นมาเน่ก็เข้าไปต่อว่าโมซาลาห์อย่างรุนแรงในสนามจนเพื่อนต้องมาแยกกันออกไปและนับตัก ตั้งแต่นั้นมาทั้งสองคนนี้ก็คุยกันเพียงแค่เรื่องงานเท่านั้น และพวกเขาก็ไม่เคยออกไปทานข้าวร่วมกันในช่วงวันหยุดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเพราะไม่ถูกกันทั้งทั้งที่ในสนามหลายคนอาจคิดว่าพวกเขาเป็นเพื่อนรักกันแน่นอนว่าผมรู้จักพวกเขาทั้งสองคนเป็นอย่างดีตำแหน่งของผมอยู่ตรงกลางของพวกเขาทั้งสองคน ดังนั้นผมจึงเห็นความเป็นไปของพวกเขาในทุกๆเรื่องมาโดยตลอด และในนัดไหนที่พวกเขาแสดงความไม่พอใจต่อกันก็มักจะแสดงออกมาทางสีหน้า และภาษากายให้รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังโกรธอยู่และเมื่อมีฝ่ายหนึ่งโกรธอยู่อีกฝ่ายก็จะไม่สนใจและปล่อยให้เรื่องมันผ่านไปซึ่งมันเป็นแบบนี้มานานหลายปีแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาไม่พังทลายในสนามก็คือความเก่งกาจของพวกเขาที่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้และเมื่อลิเวอร์พูลได้รับชัยชนะและประสบความสำเร็จ จากการคว้าแชมป์รายการต่างๆเรื่องความบาดหมางของทั้งสองคนนี้ก็ถูกมองเป็นเรื่องเล็ก และถูกทำให้ลืมเลือนไปในทันทีใช่ผมสามารถบอกกับทุกคนตรงนี้ได้เลยว่า ทั้งโมซาลาห์และซาดิโอมาเน่นั้น พวกเขาไม่เคยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเลยแม้แต่น้อย และต่างคนต่างก็อยู่ใครอยู่มัน และเป็นเรื่องยากมากที่ทั้งสองคนจะมีการพูดคุยกันอย่างสนิทสนมและอีกครั้งที่ทั้งสองคนไม่คุยกันเลยก็คือในช่วงการแข่งขันฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นที่ทีมชาติอียิปต์พ่ายจุดโทษให้กับเซเนกัลในรอบชิงชนะเลิศตอนนั้นโมซาลาห์กลับมาที่สโมสร และเขาก็ปลีกตัวเองไปอยู่เงียบๆและผมก็ไม่เคยเห็นเขาทักทายและพูดคุยกับมาเน่เป็นระยะเวลานานพอสมควรเลยทีเดียวแต่ความเป็น นอมืออาชีพนั้นทำให้พวกเขาทั้งสองคนยังสามารถเล่นฟุตบอลด้วยกันได้และเท่าที่ผมรู้ในตอนนี้ก็คือนับตั้งแต่ที่พวกเราทั้งสามคนแยกทางกันเดินและย้ายไปอยู่คนและสโมสรนั้นโมซาลาห์กับมาเน่ก็ไม่เคยมีการติดต่อพูดคุยกันเลยซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าเสียใจอยู่พอสมควรแต่สำหรับตัวผมแล้วผมไม่อยู่ข้างใครทั้งนั้นผมเป็นคนกลางที่อยู่เคียงข้างพวกเขายอมที่พวกเขาอ่อนแอและมีปัญหาพวกเราเป็นทีมเดียวกันและสำหรับผมแล้ว พวกเขาทั้งสองคนเป็นเพื่อนนักเตะที่ดีที่สุดของผมในช่วงที่อยู่กับลิเวอร์พูลเพราะพวกเราผ่านอะไรมาเยอะและคว้าแอร์ ชมร่วมกันได้อย่างมากมาย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ